กระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว และสถาบันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนานาชาติเกาหลี จัดงาน K-EXPO THAILAND 2023 นำทัพสินค้าจากประเทศเกาหลี อาทิ เสื้อผ้า รองเท้า แฟชั่น ไลฟ์สไตล์ความงาม ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและอื่น ๆ จาก 16 SME จัดแสดงที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ระหว่างวันที่ 11-12 พฤศจิกายน 2566 ภายในงานมีกิจกรรมพิเศษให้กับผู้เข้าชมบูธในโซน CAST โดยถ่ายรูปกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่นชอบ และปริ้นภาพเป็นที่ระลึก
KOFICE is an organization in charge of global exchange under the Ministry of Culture, Sports and Tourism in Korea.
KOFICE นะคะก็จัดขึ้นภายใต้กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการกีฬา แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวของประเทศเกาหลีค่ะ
CAST provide total support on planning and developing and marketing and distribution so that Hallyu content and small to medium-sized Korean business create something valuable.
โปรเจกต์ CAST นี้นะคะก็เป็นการร่วมมือกันของแบรนด์ SME ของเกาหลีค่ะ ร่วมมือกับทางดาราและนักร้องเกาหลีเพื่อผลิตแล้วก็คิดคอนเทนต์แล้วก็ทำ marketing เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายในวันนี้ค่ะ
Who participated in this year's CAST project. You can see the product in Lazada and Shopee.
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่นำมาจัดแสดงในวันนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ในช่องทาง Lazada และช่องทาง Shopee ค่ะ